โรคหลังโควิดนะคะจะบอกอธิบายในมุมมองของคนทำเรื่องเมืองนะคะว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่า เมืองกับโควิดนี่เกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ โลกทุกวันนี้คนเรามาอาศัยอยู่ในเมืองมากขึ้นทำให้ มีความแออัดในเมืองความเสี่ยงต่อการเกิดการระบาดของโรคในเมืองนี้ก็จะยิ่งมีมากขึ้นยิ่งถ้าเมืองนั้น มีคนจนอยู่มากความเปราะบางของเมืองก็จะมีมากกว่าเมืองที่ไม่มีแออัดหรือมีคนที่มีทรัพยากรที่ดีกว่านะคะ เมืองก็จะ รองรับกับการเกิดการระบาดของโรคได้ดีกว่าเมืองที่มีคนจนอยู่มากนะคะเพราะมันมีความเปราะบางดังนั้นการระบาดของโรคในเมืองทุกวันนี้ก็จะเห็นว่าเมืองขนาดใหญ่ก็จะมีการแพร่ระบาดของโรคได้รวดเร็วกว่าและขยายตัวได้กว้างกว่าเพราะอะไรเพราะว่าคนมาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นการสัมผัสก็จะเร็วขึ้นการสัมผัสต่อโรคนะคะ ทีนี้ จากการ ระบาดของประสบการณ์ของการเกิดโควิดครั้งนี้ที่เราจะเห็นว่า ส่วนใหญ่ในโลกก็เกิดในเมืองใหญ่ไม่ว่าที่สหรัฐอเมริกาที่ยุโรปหรือแม้แต่ในเอเชียและในประเทศไทยเอง ก็ยังเกิดในเมืองใหญ่เราจะเห็นว่าสถิติ10อันดับแรกของเมืองที่มีการระบาดของโรคเนี่ยก็อยู่ในเมืองขนาดใหญ่10อันดับแรกของเมืองที่มีการติดโควิด -19 มาก ที่สุดเนี่ยก็อยู่ล้วนอยู่ในเขตเทศบาลนครนะคะตัวอย่างเช่นกรุงเทพเองขอนแก่นกรุงเทพสงขลายะลาปัตตานีสมุทรปราการต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนอยู่ในเมืองใหญ่เพราะฉะนั้น จึงทำให้เห็นว่าเมืองนี้มีความสำคัญมากต้องตระหนักถึงการระบาดของโรคเพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาทบทวนว่าเราจะปรับเปลี่ยนเมืองกับประเด็นเรื่องสุขภาพอย่างไรที่จะรองรับการระบาดของโรคในอนาคตนะคะทีนี้ถ้าถามว่าเราจะปรับตัวอย่างไรหลังโควิด -19 ถ้าพูดแบบนี้เนื่องจากสถานการณ์ยังไม่จบ อะไรจะเกิดขึ้นยังมีอีกปัญหายังมีอีกมากแต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการระบาดที่ผ่านมา มาตรการต่างๆที่รัฐบาลได้ออกมารองรับการแก้ไขปัญหา ถ้าเราจะมองจากมุมคนทำเรื่องเมืองมี2เรื่องที่สำคัญที่เราเห็นว่า ดูจากประสบการณ์ของประเทศไทยเอง 1. รัฐบาลส่วนกลาง ได้ใช้มาตรการเอาพื้นที่มาเป็นตัวหลักในการแก้ไขปัญหานั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราไม่ได้รวมศูนย์การแก้ไขปัญหาแต่เรากลับกระจาย การแก้ไขปัญหานี้ออกไปอยู่แต่ละเมืองให้เมืองเข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหาการระบาดจึงทำให้พื้นที่มีบทบาทและสามารถออกมาตรการในการควบคุมการแก้ไขปัญหาของที่สอดคล้องกับพื้นที่นะคะจึงเป็นเหตุให้ อัตราการป่วยอัตราการเจ็บการติดเชื้อของโควิดไวรัสของพื้นที่ก็ลดน้อยลงแล้วก็ เราสามารถควบคุมสถานการณ์ที่ให้มีผู้ป่วยแล้วตายได้น้อยที่สุดเพราะนี่จึงเป็นความสำเร็จที่เราได้สร้างการมีส่วนร่วมของพื้นที่หรือของเมืองเข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหาแต่ในอีกด้านหนึ่ง ที่สำคัญก็คือการทำงานภาครัฐเองก็ไม่เพียงพอ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตั้งรับกับปัญหาแก้ปัญหาเรื่องจะลดผู้ป่วยจะไม่ให้มีผู้จะรักษาผู้ป่วยให้ป่วยตายได้อย่างไรแต่อีกด้านหนึ่ง การทำงานเชิงรุกนั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราจะป้องกันไม่ให้มีผู้ป่วยมากขึ้นได้อย่างไรในสถานการณ์ที่มีการระบาดของโรคอย่างนี้การทำงานเชิงรุกที่ได้การมีส่วนร่วมจากภาคประชาสังคม ก็มีบทบาทสำคัญมากในเหตุการณ์ครั้งนี้ซึ่งเราควรได้เรียนรู้ว่าภาคสังคมที่เข้ามามีบทบาทจะสังเกตได้ว่ามี2กลุ่มใหญ่ๆก็คือภาคสังคมที่เป็น พวกจิตอาสาที่เป็นหน่วยงานที่เราจัดตั้งของสถาบันหรือหน่วยงานต่างๆกับจิตอาสาประเภทที่ไม่มีการจัดตั้งที่เป็นวอลันเทียที่เป็นอาสาสมัครเข้ามาช่วย กลุ่มหลักของ จิตอาสาที่จัดตั้งจากผ่านหน่วยงานต่างที่เราจะสังเกตเห็นได้ที่มีบทบาทสำคัญก็คือกลุ่มอสมกลุ่มอาสาสมัครด้านสาธารณสุขซึ่งกลุ่มนี้จริงๆมีจัดตั้งมานานในการทำงานเรื่องสุขภาพในพื้นที่ และเป็นเครือข่ายแขนขาของกระทรวงสาธารณสุขที่ช่วยดูแลด้านสุขภาพอยู่ในระดับหมู่บ้านทุกหมู่บ้านทุกตำบลในประเทศไทยซึ่งมีจำนวนถึงกว่า 1,040,000 คนนี่จึงเป็นกลุ่มจิตอาสาที่ใหญ่ ขนาดใหญ่และช่วยรัฐในการคัดกรองผู้ป่วยได้ถึง 2,000 กว่าเคสนะคะ อย่างนี้เป็นต้นกลุ่มจิตอาสาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มจิตอาสาพระราชทาน ที่ช่วยกันบรรจุของถุงยางชีพและขณะเดียวกัน ได้ไปมอบแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ยากไร้ในชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครกว่า 270,000 คน กลุ่มจิตอาสาอีกกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มจิตอาสาที่เป็นพระสงฆ์ที่ทำโรงทานต่างๆให้กับแจกจ่ายอาหารทุกวันให้กับประชาชนทั่วไปที่อยู่ในบริเวณชุมชนต่างๆที่วัดตั้งอยู่ โรงทานเหล่านี้ก็มีจำนวนถึง600 กว่าโรงทานทั่วประเทศแล้วก็มีแจกจ่ายให้คนประมาณกว่า 270,000 คนนะคะ จิตอาสาเหล่านี้เป็นจิตอาสาที่ มีหน่วยงานจัดตั้งขึ้นมานะคือสังกัดหน่วยงานต่างๆแต่จิตอาสากลุ่มที่ไม่สังกัดหน่วยงานก็คือว่าเป็นประชาชนคนทั่วไปที่ลุกขึ้นมาอยากจะมีส่วนช่วยเหลือ เช่นที่ทำเราก็เป็นที่ทราบกันดีเรื่องไม่ว่าจะเป็นตู้ปันสุข หรือโครงการข้าวสารแลกอาหารทะเลเป็นต้นเหล่านี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็น จิตอาสาที่ขึ้นมาช่วย เสริมงานภาครัฐอีกกลุ่มหนึ่งถ้าเรามามองจากสถานการณ์เช่นนี้เราสามารถสรุปได้ว่า หนึ่งในสถานการณ์โควิดแบบนี้ทำให้เราฉายภาพให้เราเห็นว่า เมืองเองถ้าเราจัดการไม่ดี เราก็จะรับกับสถานการณ์ไม่ได้ ทั้งหมดนี้ก็เราได้แง่คิดอะไรที่จะสามารถเอาไปใช้และทำงานต่อไปเพื่อรองรับกับสถานการณ์การระบาดของวิกฤตของโลกในอนาคตได้นะคะ ก็เราจะเห็นได้ว่าอันที่หนึ่งสถานการณ์โควิดครั้งนี้ทำให้เราฉายภาพให้เราเห็นว่าเรายังจัดการเมืองไม่เพียงพอถ้าเราจัดการเมืองได้ดีเพียงพอโรคระบาดก็อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยลงหรือแทบจะไม่เกิดขึ้นกับเมืองนั้นได้เลย